อ้าวไปที่ข่าวแรกค่ะ ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ คุณป้าท่านหนึ่งกำลังจะเปิดประตูไปคุยกับเพื่อนบ้าน แต่ไม่เจอเพื่อนบ้าน เจอศัตรู
ฝาอยู่ไหนโอ้ยเรียบร้อย ภารกิจ
จะออกมานอกบ้านแล้วพอดีมาเห็นเปิดประตูเห็นงู
จะมาเปิดประตู เห็นงูก่อน
เห็นงูก่อนก็เลยไม่กล้าออก
อืม แล้วรู้ไหมเป็นงูอะไร
ไม่รู้
ตอนตอนแรกไม่รู้ ตอนนี้รู้ยัง
รู้แล้ว
เป็นงูอะไร
งูเห่า
โอ้กลัวไหมเนี่ย
กลัวสิ
เออ
เป็นไงคะ นักข่าวก็เข้าใจถามนะคะ รู้ยังว่าเป็นงูอะไรรู้แล้วสิงูอะไรงูเห่ากลัวไหมกลัวสิแหมจังหวะโบ๊ะบะดีจริง ๆ เลยนะคะ แหมคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วขนลุกขนพองจริง ๆ นะคะ งูเนี่ยน่ากลัวแล้ว แต่ท่าทางการแสดงออกของเขาเนี่ย โอ้โหดุร้ายเหลือเกินพ่อคุณเน่เน่เน่งูเห่าเนี่ยเห็นไหมคะกำลังแผ่แม่แบ้แห่แผ่แม่เบี้ยก็เล่นสักหน่อยนะคะห้าบาทสิบบาทเหมือนจะพ่นพิษหรือจะฉกอะไรสักอย่างที่กำลังจะเข้ามาใกล้นี่นะคะ นี่ไปเห็นว่ามันเป็นงูเห่าวัยรุ่นปราดเปรียวด้วยนะไปถามอายุกันตอนไหนไม่รู้นะคะ แต่ปราดเปรียวเปรี้ยวจี๊ดน่าดูเพราะว่าไม่ยอมให้จับง่ายๆ กู้ภัยใช้วิธีการใช้ขวดน้ำจ่อไปที่หัวงูเหมือนจะเข้าจะเข้า เล็งไปเล็งมาเอ้าฉันไม่เข้าดีกว่านะคะ นี่พยายามแล้วนะ ละมุนละม่อมก็แล้ว พูดดีก็แล้วอะไรก็แล้ว ไม่ยอมเข้าขวดแต่โดยดีนะคะได้แต่ทำท่าฉกแล้วก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อแบบนี้ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะใช้ไม้ขอไม้อะไรเขี่ยเข้าไปเถอะเหนื่อยแล้วเข้าไปเถอะขอร้องล่ะ จนจังหวะหนึ่งโบะเขาให้เข้าไปในขวดอย่างสบายใจนะคะ คือคงจะเหนื่อยด้วยนะคะ ทั้งคนทั้งงูอะค่ะ คือพยายามจะจับกันอยู่หลายนาทีเหลือเกินนะคะ จนพี่กู้ภัยคนนี้เนี่ย ถึงกับขั้นถอนหายใจเลยเออ จับไปได้สักก็ดีเข้าไปสักก็ดีอะไรแบบนั้นนะคะ นี่งูตัวนี้คุณผู้ชมค่ะน่ากลัวนะ เป็นงูเห่าที่สังเกตดูจะมีลายดอกจันรูปขอไข่ ความยาวเนี่ยร่วมหนึ่งเมตรนะคะพอเขาจับได้แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ คุณป้าบุญเพงเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ว่าอยู่บ้านคนเดียวฉันเหงาไงจะไปคุยกับเพื่อนบ้าน ไปจ้าเอ๋เจองูเอาหัวดันมุ้งลวดเข้ามาในบ้านตะโกนเรียกเพื่อนบ้านเพื่อนและฉันก็ตกใจ พยายามปรบมือปรบมือทำไมคือจะใช้เสียงไล่มันไงมันก็ยิ่งเลื้อยหนีเข้าไปอยู่ใต้เครื่องซักผ้าไม่ยอมออกไปไหนนะคะจนสุดท้ายยกหูโทรศัพท์เรียกกู้ภัยมาช่วยจับนี่โชคดีนะที่ตาฉันเหลือบไปเห็นงูซะก่อนไม่อย่างนั้นฉันอาจจะโดนฉกหรือกัดก็เป็นได้ นี่ออกนอกบ้านก็กลัวโควิดนะอยู่ในบ้านเนี่ยกลัวงูพิษซะด้วยโอ้ยเป็นยังไงคะ